Go to Green Office เปลี่ยนสำนักงานให้เป็นสำนักงานสีเขียว BCNC Green Office ตอนที่ 3 การปฏิบัติตามกฎหมาย EP 1 สำนักงานจะต้องกำหนดนโยบายสิ่งแวดล้อม เพื่อแสดงถึงทัศนวิสัย ความตั้งใจ มุ่งมั่น และหลักการในการทำงานด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมโดยรวม นโยบายจึงเป็นกรอบสำหรับการดำเนินงานของสำนักงาน ซึ่งจะต้องสอดคล้องกับกฎหมาย และเกณฑ์การปฏิบัติให้เป็นสำนักงานสีเขียวของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม และการดำเนินการสำนักงานสีเขียวให้สอดคล้องกับกฎหมายของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ BCNC Green Office มีอะไรที่สำคัญบ้าง วันนี้จะมาบอกเล่าให้ฟังค่ะ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ มีพื้นที่สำหรับดำเนินงานสำนักงานสีเขียว คือ อาคารอำนวยการ เมื่อปีพุทธศักราช 2565 ถึง 2566 จำนวนทั้งหมด 3,500 ตารางเมตร แบ่งเป็นพื้นที่อาคารสำนักงาน 2,160 ตารางเมตร พื้นที่สีเขียวรอบอาคาร 1,340 ตารางเมตร มีข้อกำหนดด้านสิ่งแวดล้อมดังนี้ 1. ด้านน้ำเสีย กฎหมายประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรื่องกำหนดมาตรฐานควบคุมการระบายน้ำทิ้งจากอาคารบางประเภทและบางขนาด มาตรฐานควบคุมระบายน้ำทิ้งจากอาคารต้องมีความเป็นกรดและด่าง ต้องมีค่าระหว่าง 4-9 กฎกระทรวงฉบับที่ 44 วงเล็บ พุทธศักราช 2538 ออกตามความในพระราชบัญญัติควบคุมอาหาร พุทธศักราช 2522 ต้องจัดให้มีระบบบำบัดน้ำเสียที่มีประสิทธิภาพ เพียงพอในการปรับปรุงน้ำเสียจากอาคาร ให้เป็นน้ำทิ้งที่มีคุณภาพ ตามมาตรฐานที่กำหนด ซึ่งทางวิทยาลัยได้ใช้การบำบัดน้ำเสียด้วยระบบคลองวนเวียน ก่อนที่ระบบจะลงสู่แหล่งรองรับน้ำทิ้ง และไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อน แก่ผู้อื่น หรือกระทบกระเทือนต่อการรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม 2. ด้านชีวอนามัยและความปลอดภัย กฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการและดำเนินการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานเกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย พุทธศักราช 2555 ต้องมีเส้นทางหนีไฟทุกชั้น มีระบบน้ำดับเพลิง และอุปกรณ์เพื่อใช้ในการดับเพลิง และมีการฝึกซ้อมดับเพลิง และอพยพหนีไฟทุกปี 3. ด้านสิ่งปฏิกูล ข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้ว เรื่องการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย พุทธศักราช 2562 เจ้าของหรือผู้ครองอาคาร หรือสถานที่ใดๆ ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่องค์กรบริหารส่วนตำบลดอนแก้ว ต้องจัดให้มีการรองรับสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอยอย่างเพียงพอ ด้วยสุขลักษณะตามที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นกำหนด ที่รองรับสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย ต้องมีภาชนะปิดมิดชิด ไม่รั่ว ไม่ซึม และไม่มีกลิ่นเหม็นรั่วออกมาข้างนอก กันแมลงและสัตว์ได้ ตามแบบซึ่งเจ้าพนักงานท้องถิ่น หรือเจ้าพนักงานสาธารณสุขเห็นชอบ การปฏิบัติตามกฎหมายของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ ยังมีสาระสำคัญที่น่ารู้อีกมากมาย เชิญรับฟัง การปฏิบัติตามกฎหมาย EP 2 ค่ะ Go to Green Office เปลี่ยนสำนักงานให้เป็นสำนักงานสีเขียว ใช้พลังงานอย่างประหยัด ร่วมขจัดมลพิษ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม BCNC Green Office